ครับด้านนี้คือรูปครั้งแรกที่มีคนส่งมาให้ผมจากต่างประเทศ จะสังเกตเห็นว่าเป็นผ้าขาว แล้วไม่มีร่องรอยเรื่องของสีขุ่นมัวเลย แต่ภาพดังกล่าวที่ส่งมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้น มันเป็นร่องรอยเหมือนนำผ้าไปแช่ไว้ นำผ้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ จะเห็นได้ว่าสีของผ้าเนี่ยมีความแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับ เพราะผ้าผืนนี้นี่ผมยืนยันตัวตนได้ว่าใครเป็นคน นำมาให้ดู นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพตอนแรกที่พบครั้งแรกมันเป็นลักษณะนี้ ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันกับสิ่งที่ส่งมาจาก ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน ก็ เคยมีปรากฏภาพอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต บังหน้าไว้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะมาฟ้องผมที่หลังได้อีก ผมไม่ได้กลัวเขานะ ผมก็อยากเจอเขาในต่างประเทศเหมือนกัน ผ้าตอนที่เขามาลองใส่ให้พวกเราได้ดูจำได้ใช่ไหมครับ ผ้ามันพลิ้วทิ้งสวยงาม แต่ผ้าที่ปรากฏอยู่ในสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ผ้ามันไม่ใช่เป็นผ้าพลิ้วทิ้ง แล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่ง แต่ผมก็ไม่ได้ไปยืนยันนะครับ ว่าเขาเป็นคนส่ง ก็เดี๋ยวให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษฝ่ายต่างประเทศก็ประสานไป นะครับ เพราะถ้ามันไม่ใช่อันนี้มันก็เป็นเรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในต่างประเทศก็กล่าวโทษได้นะครับ ส่งที่จะให้คนที่มีหลักฐานที่แท้จริง เช่นคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายที่มันมีปรากฏจริงว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ย ก็ส่งมาได้เลยครับ อันนี้ไม่เป็นความผิดหรอก แต่อย่างกรณีทำขึ้นมาเนี่ย มันทุเรศ นะ มันทำให้เกิดความวุ่นวายอ่ะ ก็บอกจริงๆ ผมก็รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่เราไม่ทำก็ถูกตำหนินะครับ พอทำขึ้นมามันก็เกิดความเสียหาย และยิ่งทำหลักฐานอย่างนี้ขึ้นมาด้วยเนี่ย มันก็ ไม่สมควรอ่ะ นะครับ ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชน ไม่ต้องให้ราคาแล้วมั้ง ก็เคยกรมสอบสวนเคยเชิญแล้วครั้งที่สอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำไปชี้ที่เกิดเหตุ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการนำหลักฐานอื่นมา ก็ส่งมาแต่ดินน่ะ ดินไม่ได้ทำให้ตาย ใช่ไหม ดินสามก็บอก ดินทรายมันไม่ทำให้ตาย แต่จะบอกด้วยจินตนาการอะไรก็ว่าไป แต่มันเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆแค่นั้นเอง มันต้องบอกมาสิครับว่า ใช้อะไรฆ่า ใช่ไหมครับ ฆ่าที่ไหน ฆ่าเมื่อไหร่ ฆ่าอย่างไร ใช้อะไรฆ่า ใช่ไหมครับ ก็ปรากฏชัดเจนแล้วนี่ว่า เขาพูดสองครั้งอะว่ามัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องการฆ่า ผมเห็นช่องอมรินทร์ทีวีอ่ะ เขาก็นำมาคอมแพร์กันแล้วในเปรียบเทียบสองภาพอ่ะ วันที่พูดในช่วงเดือนพฤษภา กับวันที่ไป ช่อง3ก็ชัดเจน ผมว่าไม่ต้อง พูดถึงแล้วมั้งเดี๋ยวเขาก็ด่าผมอีก ถ้าพูดไปเดี๋ยวคืนนี้ด่าอีก ก็อย่าด่ากันเลยเราก็รักกันอยู่นะ ผมก็ทำหน้าที่ของผมอะนะครับ มีอะไรสงสัยเรื่องประเด็นน้องแตงโมอีกไหม คือมันไม่ใช่เราไม่มีหน้าที่ตัดประเด็น วันนี้เนี่ยตำรวจเขาส่งฟ้องในคดีเรื่องของกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นั่นแสดงว่าตำรวจเขามีพยานหลักฐานเท่านั้นที่จะกล่าวโทษแบบนั้น แต่ในประเด็นของกรมสอบสวนคดีพิเศษคือเราเปิดพื้นที่เอาไว้เพราะว่ามันมีการกล่าวโทษว่า ใช้คำว่ากล่าวโทษนะ ว่าเป็นการฆาตกรรมไง มันก็มีหลักตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่งแล้วที่เรา นำมาสืบสวนแต่ปรากฏว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือพยานหลักฐานที่นำมาเป็นพยานหลักฐานที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย เราก็ยังไม่ปรากฏว่ามันเป็นการฆาตกรรม เราจะตอบเฉพาะในมุมของเราเราไม่ไปกระทบเรื่องของคดีส่วนที่ทางอัยการกับทางตำรวจภาคหนึ่งเขาทำไปนะครับ คืออันนั้นเขาเดินไปอย่างนั้นเพราะว่าเขาพบแค่นั้นเขาก็เดินของเขาอย่างนั้นส่วนของเราเนี่ยเรายังไม่พบไงณขณะนี้ยังไม่ปรากฏว่ามันเป็นการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ
กระบวนการสืบสวน
ใครไปแทรกแซง
อาจจะเป็นบุคคลอื่นๆหรืออะไรต่างๆตามที่
อ๋อสิ่งที่มันเป็นอยู่อะไรที่บอกไงว่าถ้ามันสร้างพยานหลักฐานนี่มันบิดเบียนเขาได้จริงไหมล่ะ อย่างประเด็นอย่างเงี้ยที่เราพิสูจน์โดยใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วอะ ว่ามันเป็นเรื่องของ วัตถุพยานที่มันไม่ใช่เป็นวัตถุพยานที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไง มันเป็นการสร้างขึ้นมา อย่างที่ผมบอกอะว่ากระโปรง อันนี้มันหาซื้อได้ที่ Lazada เต็มไปหมดอะหนุ่มกรรชัยเขาก็เคยเอามาให้ดูแล้ว บังเอิญมันก็คงซื้อได้อาจจะซื้อไปหลายผืนหน่อย ก็ประมาณนั้นเพราะนั้นถามว่าบิดเบือนเรื่องของตรงนี้มันก็นี่บิดแล้วไง มันทำให้เกิดความวุ่นวายใช่ไหมว่าเฮ้ยอันนี้มันมีคราบเลือดมันมีการฆาตกรรมซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ก็ได้ ใช่ไหมครับแต่พอพิสูจน์ออกมาแล้วมันกลายไปเป็นเลือด ยุโรปบวกแขกอ่ะ มันก็เลือดใครอ่ะ ยอมไปดูแผลหน่อยอยากรู้เหมือนกันหรือใครไปเจาะเลือดให้ เอามาเทซะขนาดนั้นนะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ดีนะที่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเฮบูบอยด้วยเปล่า ถ้ามันมีเฮบูบอยด้วยก็จะดี มันตรวจไม่เจอเฮบูบอยแค่นั้นแหละ